มาดามครับลูกค้าของเราถามกันมาเยอะมากเลยว่าโรงงานของเราเนี่ยมีผ้ากันไฟไหม
ผ้ากันไฟโรงงานเรามีนะ แต่ว่าลูกค้าเอาไปใช้งานแบบไหนอะผ้ากันไฟมันมีหลายแบบมากเลย เดี๋ยววันนี้มาดามจะมายกตัวอย่างให้ดูผ้าทั้งหมด 4 แบบนะคะ
ครับ
ผ้ากันไฟอันแรกนะคะมันอันคือเวสปอยนะคะ ผ้าเวสปอยนี่จะเป็นผ้ากันสะเก็ดไฟค่ะ จะใช้สำหรับงานเชื่อมนะคะ ไม่สามารถใส่ทั้งวันได้ในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนบ้านเราเนี่ยอาจจะทำให้เป็น heat stroke ได้นะคะ ใส่เมื่อเวลาเอาไปใช้งานช่างเชื่อมจริงๆนะคะ หรือว่าอะไรที่ต้องโดนสะเก็ดไฟนะคะส่วนผ้าตัวที่2นะคะก็คือ FR Cotton ค่ะ ผ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ base ของมันก็คือเป็นผ้า cotton นะคะ แต่ว่าเอาไปเคลือบสารกันไฟนะคะ ซึ่งจะใช้งานหลังจากที่ซักแล้วประมาณ 40-50 ครั้งเท่านั้นนะคะ เมื่อซักไปเกิน 40-50 ครั้งแล้วมันก็จะกลายเป็นผ้าธรรมดานะคะ ส่วนผ้าตัวที่3เนี่ยนะคะจะเป็นผ้ากันไฟฟ้าสถิตค่ะ ผ้ากันไฟฟ้าสถิตเราดูกันง่ายๆนะคะ ด้านหลังของผ้าเนี่ยนะคะจะเป็นเส้นด้ายวิ่งลันนะคะ ผ้าตัวนี้เนี่ยนะคะจะเหมาะกับช่างไฟช่างเดินไฟอาคาร หรือว่าช่างที่ต้องทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ เพราะมันจะเป็นผ้าที่กันไฟฟ้าสถิตค่ะ ส่วนผ้าตัวที่4เนี่ยนะคะ ผ้าตัวนี้คือผ้ากันไฟแบบถาวรค่ะ มันกันไฟมาตั้งแต่เส้นด้ายแล้วนะคะ เราจะเรียกผ้าตัวนี้ว่า NSPA 2112 ค่ะ ผ้าตัวนี้มันกันไฟถาวรเลยนะคะ เมื่อเวลาเราไปโดนไฟไหม้หรือว่าโดนพวกสะเก็ดไฟหรือว่าโดนไฟที่แบบเป็นไฟลุกนะคะ ผ้ามันจะติดไฟแต่ว่ามันจะดับภายใน 3 วินาทีค่ะ
แล้วผ้าโลนอของเราล่ะครับกันไฟไหม
ผ้าโรมานอฟของโรงงานเราเนี่ยนะคะ มาดามผลิตมาสำหรับงานช่างทั่วไปนะคะ โดนสะเก็ดไฟเล็กๆน้อยๆอ่อนๆเนี่ยค่ะไม่เป็นไรมาดามอันนี้การันตีได้ แต่ว่าอย่าโดนสะเก็ดแรงๆหรือว่าโดนไฟโดยตรงนะคะ ผ้าโรมานอฟของเรามาดามพัฒนามานะคะ เหมาะสำหรับอากาศประเทศไทยบ้านเราค่ะ ใส่ได้ทั้งวันระบายอากาศได้ดีค่ะ
มาดามครับแล้วของพวกนี้โรงงานเรามีขายเลยไหมครับ
ของพวกนี้เนี่ยนะคะโรงงานเราทำส่งนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็ส่งต่างประเทศอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าหน่วยงานไหนต้องการจริงๆเนี่ยนะคะมาดามขอขั้นต่ำ30 ชุดแล้วมาดามผลิตให้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเอาเป็นผ้าตัวไหนที่มาดามอธิบายไป4เนื้อนี้เนี่ยนะคะสามารถสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าลูกค้าจำชื่อผ้าไม่ได้แค่บอกการใช้งานที่ลูกค้าต้องการเอาไปใช้กับแอดมินนะคะ โดยแอดมินจะแจ้งมาดามแล้วเดี๋ยวมาดามจะตีราคาและทำใบเสนอราคาให้ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยครับเพราะฉะนั้นอยากให้ชุดทำงานต้องใส่โอเวียนะครับ
ใส่แล้ว work work Workwear Thailand ใส่แล้ว work work Workwear Thailand ไม่ว่าจะ